อ่าขอกดไลค์ทีนึงครับนะครับหนึ่งสอง
มันเป็นลักษณะของการนำ clinical outcome นะคะ เข้ามาในวันนี้ค่ะ เราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการนะคะ
มาตรฐานของ ICHOM อะค่ะ มันรวบรวมไปถึงโปรแกรมในการดูแลคนไข้แบบ value based healthcare คนไข้อยู่โรงพยาบาลนานไหม อัตราการเสียชีวิตของคนไข้เยอะหรือเปล่า ทำอย่างไรเราถึงจะวัดผลลัพธ์ในมุมของผู้ป่วยได้ คนไข้จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอย่างไร เพราะถ้าเกิดว่าคนในโรงพยาบาลเรายังไม่เข้าใจเลย เชิญทุกท่านดูนิทรรศการแล้วก็อย่าลืมเล่าให้เพื่อนๆแล้วน้องๆฟัง ถ้าเป็นไปได้ก็เล่าให้คนไข้ของเราฟังด้วยว่าเราทำ ICHOM ไปทำไมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ที่ตอบคำถามถูกต้องครบทั้ง เจ็ด วันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำการกดหมุนวงล้อนะคะ